ครับ ท่านที่หกผมขอเรียนเชิญคุณพ่อสมศักดิ์เรือนมะกอกครับหกท่านครับ ยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าวยังมีอยู่นะครับไม่ต้องกลัวไปเลย ครับเก้ากับผมขอกราบราธนานิมนต์นะครับพระสงฆ์จำนวนหกรูปเป็นตนเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสกุลไตรบริวารครับกราบอาราธนานิมนต์ครับ เดี๋ยวเรื่องตุเปียไปปล่อยวัดน้องปาซิสีเนี่ยสักสองแก่ง
ถ้ามันหนักเนี่ยมันจะตั้งขนาดนั้นหรอ
ว้าวกว่าที่พอ
เป็นการตรวจของผมเนี่ย
ยังมีอยู่นะครับปะเลอะว่าวทุกที่ไม่ต้องกลัว
ติดตรวจเลยพอว่าเลย หับสองผิดสองถูกว่ะ ก่อนนี่ ลาบอ่ะ มัน หรอ เนี่ย ละการมันเนอร์
ครับก็ขอผมขอขอบพระคุณนะครับสำหรับสงฆ์
เอามันลั่นเลยนะ
จำนวน นะครับหกรูปที่เป็นตนเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสกุลไตรบริวารนะครับ
ท้าย ศูนย์
ต่อไป